ครับที่ใต้ฐานนะครับของพระพุทธรูปนะครับ
ฐานพระพุทธรูปนะครับ ปางประธานพรนะครับ
จับสายสิญจน์เอาไว้นะครับเดินเข้ามาเลยนะครับที่อยู่บนสะพานด้านนู้นนะครับใครที่จะร่วมนะครับในการ
นะครับหนุ่มสาวชาวพม่าด้วยนะครับ
นะครับบรรจุแผ่นดวง นะครับของท่านนะครับที่ได้เขียนแผ่นดวง
ขอเชิญครับทุกท่านเลยนะครับตรงนั้น
นะครับเอาไว้
พักเพียงเดียวหนึ่งนะครับ
นะครับเข้าพิธีแล้ว
ปีเราก็จะมีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพิธีกรรมทาง
นะครับเราก็จะได้ ทำการ นะครับบรรจุแผ่นดวง
ศาสนานะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะชยันโต
นะครับเข้ามาจับสายสิญจน์เลยนะครับจับสายสิญจน์ ครับจับสายสิญจน์นะครับ
นะครับลำดับต่อไปนี้นะครับก็ อาจจะถวายพระป่าสายสวรรค์ก่อนนะครับทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมในงาน ในวันนี้ นะครับ ตั้งใจพร้อมกันนะครับ กล่าวคำถวายพระป่าสายสวรรค์ นะครับที่ทุกทุกท่านได้ร่วมกันทำบุญ จุดพระป่านะครับตั้งแต่ เอาวันแรกของงานนะครับจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ครับตั้งใจพร้อมกันนะครับตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมๆกันเริ่มครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสุกุระจีวรานิ
ปังสุกุระจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุระ
ปังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และเพื่อความสุข
และเพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดด้วยสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดด้วยสิ้นกาลและนานเทอญ
พระสายันศีลธรรมโม เจ้าวัดวัดสะแกงามนะครับเป็นองค์ประธานในการ ขึ้นบรรจุแผ่นดวง นะครับ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ เจ้าหน้าที่ยกมาเลยนะครับ อีกอีกพานหนึ่งนะครับยกมาเลยนะครับอีกพานหนึ่ง ครับขอเรียน พันโทองอาจนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับ ขอกราบเรียนเชิญพันโทองอาจแสงจันทร์นะครับขึ้นเป็นประธานฝ่ายยานวัฒน์นะครับ
สุดแล้ว
ครับและขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ แสดงต่อได้เลยนะครับ ครับพนมมือขึ้นเลยนะครับทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ได้บรรจุแผ่นดวงลงที่ฐานพระ แล้วนะครับตั้งใจทุกท่านนะครับ ยกผ่านวัตถุมงคลด้วย นะครับเอามาหมดเลยเอามาหมดเลยนะครับ เอาอีกพานหนึ่งอีกพานหนึ่งเอามาหมดเลย เอาบรรจุลงไปในฐานพระพร้อมกับแผ่นดวงเลยนะครับ
ทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณาเนสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังธัมมจาริสุสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังอานิกตวานาลปันตาเทปทักขิเน พุทธาปราปตาปัจเจกานังจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส